สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับ วันนี้มาสวนลำไยนะครับ ดูครับ โอ้โห ไม่ได้มีเวลา ตัดหญ้านะครับ คันดูใบครับ <laughs> มีแต่ใบ นะครับ ไม่มีลูกไม่มีดอกนะครับ แต่ลุงจงจะมาเอาตะไคร้หอมครับ นี่ จะไปทำขวดไล่ยุงนะครับ ในห้องน้ำห้องนอนนะครับ โอเคครับ ตามลุงจงมาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็มีอุปกรณ์แค่นี้ครับ มีขวดนะครับ สำหรับใส่ อันนี้ก็ตะไคร้หอมที่ลุงจงเอามาเมื่อกี้ครับ ก็มีครกนี่เอาไว้ตำ เพื่อให้มันน้ำมันหอมระเหยออกมานะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ไปเจาะขวดก่อนนะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับ ใช้หัวแรงเจาะเลยครับ พอเราเจาะขวดมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เจาะนะฮะ ตามใจว่าใครจะเจาะมากเจาะน้อยนะครับ แต่ก็พยายามเจาะให้เยอะๆนะครับ ต่อไปก็ นี่เลยครับ สมุนไพรเรา หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ หั่นเสร็จแล้วเราก็ ใส่ครกเลยนะครับ ใส่ครกเลย ใครไม่มีครก <laughs> ก็ใส่เครื่องปั่นก็แล้วกันนะครับ ลุงจงไม่มีเครื่องปั่นลุงก็มีครกนะครับ ก็โขลกให้มัน จนน้ำมันหอมระเหยออกมาครับ พอโขลกให้น้ำมันออกมาแล้วเราก็พอนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ เอาใส่ขวดเลยครับ ใส่ขวดนะครับ ขวด ยัดลงไป ปิดฝา วันนี้ลุงจงใส่2ขวดนะครับ เพราะว่า มันเอาไว้ในห้องน้ำขวดหนึ่ง นะครับ ห้องนอนขวดหนึ่งนะครับ แค่นี้ยุงมันก็ได้กลิ่นมันก็ไปแล้วครับ ปกติยุงจะเยอะนะครับเนี่ยห้องครัวลุงจงเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่มีสักตัว มันได้กลิ่นของ ตะไคร้หอมนะครับมันก็ไปแล้ว แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ หาอะไรเช็ดออก นะครับแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะครับ ลุงจงก็จะเอามาไว้ที่ห้องน้ำแขวนไว้ห้องน้ำอันหนึ่งนะครับ ก็แขวนไว้ตรงนี้อันหนึ่ง นี่เห็นไหม นี่แขวนไว้ตรงนี้นะครับ อันหนึ่ง ปรับอากาศห้องน้ำไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปไว้ห้องนอนนะครับ ลุงจงก็จะตั้งไว้หัวเตียงอันหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ตั้งไว้นี่ครับ อันนี้คือ สูตรหนึ่งนะครับที่ไล่ยุงแล้วก็ปรับอากาศในห้องนอนได้นะครับ ก็ ลองทำดูนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงจงขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ